สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ 16 เมษายน 2565 ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ ระวังนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ระวัง ห้ามนำสิ่งของ 5 รายการนี้ เข้าอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศเลยนะครับ ฝ่าฝืนปรับสูงสุด 100,000 บาทครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจไทยคู่ฟ้า ก็จะแนบลิงก์ข่าวเพจไทยคู่ฟ้านี้ให้ท่านผู้ชมอ่านเองที่คอมเมนต์แรกนะครับจะอธิบายสั้นๆดังนี้ 5 สิ่งของต้องห้าม นำเข้าอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศ โทษสูงสุด 100,000 บาทนะครับ ก็มี พลาสติกหูหิ้วความหนาน้อยกว่า 36 ไมครอนนี่อันที่ 1 อันที่ 2 แก้วพลาสติกแบบบางใช้ครั้งเดียว อันที่ 3 กล่องบรรจุอาหารโฟมทับพลาสติก อันที่ 4 ช้อน ส้อมพลาสติกอันที่ 5 หลอดพลาสติกนี่ถ้านำเข้าอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศโทษสูงสุดปรับ 100,000 บาทครับ เขาก็ทำขึ้นมาเพื่อดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติระบบนิเวศลดปริมาณขยะในอุทยานโดยมีผลบังคับใช้ 6 เมษายน 2565 เป็นต้นไปนะครับ ที่มาของข้อมูลในการที่เพจไทยคู่ฟ้านำมาลงข่าวแจ้งประชาชนทราบก็คือ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา 5 เมษายน ก็คือได้มีการประกาศ ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 5 เมษายน เสร็จแล้วหลังประกาศ1วันก็มีผลบังคับใช้ทันทีก็ทำให้ตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน 2565 เป็นต้นมาใครก็ตามที่นำสิ่งของ 5 ชนิดนี้เข้าไปในอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศ จะมีโทษโดนปรับสูงสุดถึง 100,000 บาทนะครับก็ระมัดระวังนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ